สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้คุยกับ Ozonic Channel วันนี้ผมมาเล่นเกม map Fisch นะครับ หรือ map ปลาเอง map ที่ตอนนี้ดังกันอยู่นะครับ อันนี้ผมเรียกปลาไปนะ เรียกปลาเรียกปลาเรียกปลา ปลามาหน่อยอันอันอันนี้หยอกเล่นครับ อันนี้หยอกเล่น อันนี้ผม <laughs> ผมทำมาเฉยๆนะครับ ผมเอาลอกลอกลอกมาจาก ลอนบีนะครับ กดติดตามช่องผมด้วย กดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ลอนบีด้วยนะครับ นั่งข้างนะ เขา เขาอ่านหนังสือแล้วเขาก็เผยหลับไปนะครับ แล้วเขาก็ตุยแล้วแล้วคนที่เห็นศพเขาเขาก็เอามาเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับ แล้วเขาก็ยืนเฉยถือหนังสือนะครับ อันนี้คือเรื่องเล่าสมัยโบราณนะครับ หยอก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  อ่าอุ้ยอู้ สองนิ้วครับสองนิ้ว เล่นในแพทผมไม่ได้เล่นเนี่ย โอ้ยทุกคนทุกคนทุกคนผมเริ่มไม่ไม่ดีละไม่ดีละ ผมว่าไอปลาเนี่ยมันแข็งแกร่งนะแต่แต่ผมรู้สึกผมแข็งแข็งแกร่งกว่า ขี้อวด <laughs> อุ้ย ไอปลาผมไม่อยู่ไหน <laughs> สองเซนครับถามจริง เดี๋ยวเรามาตกปลากันเลยนะครับเอา ทุกคนครับมาส่ง quest ยังไงผมไม่รู้นะตอนนี้ผมต้อง นี่ครับเราต้อง อือ อือเขย่าเขย่าเขย่าอะครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นได้แล้ว <laughs> กล่องครับใครจะไปเอาอะ ใครจะไปเอากล่องอะ ผมไม่เอากล่องนะ ร้อนครับมันส่ง quest ยังไงอะ เดี๋ยวมันครับผมขอลองก่อนเดี๋ยวผมมันส่งได้นะครับ Great Here New Fishing นะครับเราเราต้องซื้อ ที่ตกเบ็ดใหม่เหรอครับ งั้นก็ อืม <laughs> ผมรีใหม่มาแล้วเนี่ย ครับเราก็ต้องซื้อนี้เลย แปดร้อยเบนะครับ ซื้อเลยไม่ได้เลย น้ำซื้อเงินเก้าร้อยมาแล้วนะ อุปกรณ์ในการใช้ บ่อไม่มีเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปปุเดี๋ยวเราไป นี่ครับทุกคน อุ้ย เราไป ตกเกาะนู้นดีกว่าเผื่อได้ของดีนะครับ มีของดีมาก เกาะนี้น่าจะมีของดีอยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ผมพูดมั่วครับ อย่าไปทำตามกัน มาดูกันครับ อุ๊ย เป็ดเราจะไหวหรือเปล่ากับตรงนี้ อือ เอ๊ะ มัน มันไม่ให้ผมเขย่าเหรอ อือ เอยโยเพื่อน มันตกไม่ได้หรอครับ ไอ้ผมว่าเด็กเบ็ด เบ็ดผมไม่พอนั่นเอง โอ้ อันนี้ อันนี้ก็ใกล้เกิน โอ้ย ย่า โอ้ย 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 คน ว้า ว้า เดี๋ยวเราตัดภาพไปก่อนนะครับทุกคน ตัดภาพก่อน เออ โอเคครับ เราขึ้นมาได้แล้ว นะครับ ตกปลาต่อ อืดแล้วนะครับ อือย่า โอเคครับ ไป เขย่ากันนะครับทุกคน ปรับให้จอโล่งนะครับ เพราะว่ามันจะ มันจะได้ ไม่พูด มันมาช้านะครับ เน็ต เน็ต เน็ตที่บ้านผมไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้จ่ายเงินค่าเน็ตไว้ มั้งนะครับทุกคน แต่เน็ตบ้านผมมันไม่ดีเองแน่เลย เออ ผม เกาะอื่นดิ ไม่เอานะครับ เราไม่ทิ้งเกาะนี้ เขาบอกว่าเม นี่ล้อเลียนกันนี่ <laughs> ล้อเลียนผมทุกคน แง่ เป็ด เป็ดล้อเลียนผม มาดิ ก็มาดิครับ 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 ไอปลาเฮ้ย ปลาผม ผมว่านะปลามัน อุ้ย เอ้า ปลา เฮ้ย ผมไปตกตกตรงนู้นดีกว่า มันหนีไปแล้ว ตัวผมบอกว่ามันหนีไปแล้ว ก็ใช่สิเพื่อนมันหนีไปแล้ว <laughs> ไม่ตลกนะครับ มันเป็นเรื่องจริง <sighs> เออมันนั่งไม่ได้หรอ <sighs> ผม ดักตกปลาได้ เช่าเรือดีกว่า ไม่มีอะไรเลย ทุกคนดูนะ ผมจะไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ผม ผมเป็นแมวครับทุกคน ผมได้กันดี <laughs> ได้ เฮ้ย นี่ครับ นี่เราแมว แมว แมว โอ้ทุกคน เป็นไงทุกคน วิธีเอาตัวรอดจากติดบั๊กนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่พูดเป็นในแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าพ่อผมตัดต่อไม่เป็น นะครับ เดี๋ยวเราตัดต่อไปเลยกันดีกว่านะครับทุกคน เอ๊ะ ทุกคนผมมีอะไรจะคุยด้วย คือมาซื้อว่ามัน ที่อื่นที่เราไปเกาะอื่นๆนะครับมันจะมีที่ขายอยู่ไหมครับทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมเพิ่งเล่นเกมนี่เองอ่ะถ้าทุกคนไม่เชื่อ ดูที่เวลผมด้าน ขวา ล่างนะครับ กันนะทุกคนห้าเลเวลผมเพิ่งเล่นเอง ปลามาหน่อยปลามาหน่อยปลามาหน่อย เราต้องการตอนนี้เราต้องการซื้อดิครับ ไอ ไปตกปลาใหม่ไม่งั้นมันไม่ให้ส่ง quest นะครับ ไอตัวนั่นมันอยากได้เงิน มันมันอยากให้เราไปซื้อใหม่นะครับเลยมันอยากให้เราเราเราเสียเงินนะครับ อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วดูสิว่าไอ้นี่มันจะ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 เอ้ยอ้าวทุกคน โอเคครับได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ตอนนี้ เราต้องค่อยๆกดนะครับต้องรอให้ปลามันไปเรื่อยๆดีมาก เราได้มาสามกิโลเลยนะครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อครับ เราเราจะไม่เก็บส่ง quest นะครับเราเราจะเอาไปขายเลยหรือหรือหรือผมเก็บทีเดียวแล้วขายดีกว่าเออผมว่าทีเดียวก่อนนะครับครับ หนูจะไป โอเคครับได้เวลา นั่งฟาร์มเวลรัวๆนะครับ เอ่อ ที่ผมพูดไปว่าคนที่นั่งเมื่อกี้ เขาผมพูดเล่นนะครับ อุ้ยโอเคครับโอเคครับโอเคดีมากไอปลาไปทางนั้นแหละไอปลาเต้เอ้ยไอโปเออ เย้เออแต่แต่มันบอกแปลกครับทุกคนแปลกคืออะไรเพื่อก แปลกแปลกเหรอปลานี่แปลกแล้วเพื่อน เอิม ไม่คงไม่ดีมั้งปลาแปลกๆเราขายกันนะครับ หกสิบ หกสิบแปดบาท ทุก หกสิบแปดบาทเจ็ดสิบสอง จะท้อแล้วอะ ผมอยากท้อมากเลยตอนนี้ ทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมไปตกที่เกาะอื่นดีกว่า เกาะนี้มันน่าเบื่อครับ สักที่ไหนล่ะ ทุกคน โอ้ ทุกคนครับ ก็คลิปนี้ขอเพียงจบเท่านี้นะครับบ๊ายบาย ยังไม่จบนะครับผมต้อง ผมต้องนี่ก่อน ต้องฟาร์มเลเวลก่อนนะครับพี่ปามา ปามา ก็คลิปนี้ขอไปจบแล้วนะครับบ๊ายบาย